สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม TK นะครับ <laughs> วันนี้ลงคลิปดึกอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วคนนี่ทุกคนตลับเมตร ผมเพิ่งซื้อมาได้นะทุกคน ผมดีใจมากเลยที่ผมได้ซื้อมา เดี๋ยวผมจะมาทดลองการใช้ตลับเมตรกันนะครับทุกคนว่าตลับเมตรมันจะทำยังไงได้บ้างอะ ผมเพิ่งได้ตลับเมตรมานะครับ ผมอยากรู้ว่าตลับเมตรมันใช้ยังไง ผมขอลองใช้ก่อนนะ ปึ๊บ ฝั่งวัก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยืดหยุ่นได้ โอ้โห ดีเลยเนี่ย โอ้โห วางยางยาวๆ โอ้โห ดีเลยทุกคนดีมาก เอาแดงๆเลย นี่ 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 ก็ลืมอีกแล้ว ปั๊บ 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 ดันเข้าไปนิดนึงนะ ปึ๊บ ยังพอยืดได้อยู่ ยังพอยืดได้ทุกคน ยังพอยืดได้อยู่ครับทุกคน โอ้ ตลับเมตรมันดีอย่างนี้นี่เองทุกคน ผมชอบตลับเมตร ตลับเมตรมันใช้ง่าย ชอบตลับเมตร ตลับเมตรมันใช้ง่ายดี หา มานี่ โอเค ไป นี่ ไปเลย โอ้โห เคลื่อนที่ยังไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห <laughs> มันเคลื่อนที่ไม่ได้เลย โอ้โห เอ้ย นี่จะมา หวังผลประโยชน์จากผมนั่นเหรอ โอ้โห ผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นคนไม่ดีเลยนะครับทุกคน เรือผมมันเคลื่อนที่ไม่ได้ ขึ้นมาเพื่อน โอ้ ไม่เพื่อนขึ้นมาไม่ทันครับคน โอ้ น่าเสียดายไปเลยนะ <laughs> เพราะว่าฉันน่ะโหดที่สุดยังไงล่ะ นี่ผมรู้สึกว่าตลับเมตรเนี่ยมันดีมากเลย โอ้ เรือสบายสบาย กระโดดยังไม่ตาย บอก โอ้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  อึด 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 รีบขึ้น รีบขึ้น ขึ้น โอ้ ยโอ้ยเกือบตาย อุ้ยทุกคน ผมเกือบตายดูเลือดผมสิทุกคนเลือดผมเกือบโอ้ผมเกือบตาย โอ้โห ตลับเมตรก็ดีอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อจรวดให้ได้นะ และอย่างสุดท้ายผมจะซื้อก็คือไขควงนะครับทุกคน แล้วเราก็จะรอจะรอไปนะครับ รอนานมากเลย ที่ผมจำเป็นต้องซื้อจรวดเนี่ยเพราะว่ามันดีแค่นั้นแหละครับ มันดีแค่นั้น จริงๆมันดีแค่นั้นจริงๆโอ้ แล้วเราไปอยู่ด่านดอกบัว ดอกบัวนี่มันอะไรดอกบัวยักษ์เลยเหรอ ดอกบัวยักษ์ครับทุกคนโอเคไม่มีอะไรหรอก โอเคเรื่องฟื้นฟูอยู่เฮ้ยดู ผมจะโชว์มายากลนีลอาร์มสตรองยังรู้สึกตะลึงผมบอกเลย ตรงนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยเนี่ย นีลอาร์มสตรองตะลึงกับสิ่งนี้ดูนะคน เอ้ยจะตายแล้วอึ๊บ ฮึบนี่ แหกกฎฟิสิกส์ อ๊ะตายไม่น่าแหกกฎฟิสิกส์ ผมไม่น่าแหกกฎฟิสิกส์เลยครับทุกคน โอ้ การแหกกฎฟิสิกส์ผมมันไม่ดี ผมอยากดูนี่คืออะไรมันใช้ประโยชน์ยังไงใครรู้คอมเมนต์นะครับทุกคน มันใช้ประโยชน์ยังไงเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวผมจะมาสร้างสิ่งประดิษฐ์จากตลับเมตรกันนะครับทุกคน โอเคเรามาเริ่มกันเลย นี่สิ่งที่ผมจะประดิษฐ์นะทุกคนก็คือสิ่งง่ายๆเลย ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันสามารถ ไม่ได้ นะ แล้วถ้าผมเนี่ยเอา กระจก เฮ้ย โอ้น่าสนใจเนี่ยผมน่าจะรับไปดิดแบบเขาบางนะ โอ้ ผมมี ตลับเมตรแล้วไง น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวก่อนที่จะเพ้อฝันมากเกินไปแล้วเราก็จะมาสร้างเรือก่อน เรือที่ผมจะมาสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นเรือใหญ่เท่านี้แล้วก็เท่านี้ อ๋อ มันเล็กเกินไป แล้วก็จับจุดตรงนี้ ปึ๊บมาอย่างนี้ นี่แหละ ที่ผมจะทำในวันนี้นี่ก็เอาแบบผสมกันอย่างแบบ มั่วๆเลยทุกคนแบบผสมกันอย่างนี้เลยโอ้โห ผมลืมอีกแล้วเหรอ นี่ผมลืมตลอดเลย โอเคผมจะผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โหอันนี้มันก็ขึ้นสนิมแล้วนะ สุดพอดี งั้นเราก็เอาอันนี้นะ วางไว้ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เห็นจุดตรงนี้ไหม ปั๊ม เอาจุดตรงนี้มาอีก โอ้ผมลืมขอโทษครับขอโทษครับผมลืม ข้าม ยืดมาให้หมดยืดมาให้หมดยืดมาให้หมด สะใจ แล้วก็อย่างนี้ไป โอเค โอ้โหนี่มีตั้ง600กว่าอัน ไป ไปไปเลย หน้าประวัติศาสตร์ โอเคแค่นี้แหละ เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ยังไม่ค่อยดีที่ปกป้อง โอเคโอเคเอาประมาณเท่านี้เอาเท่านี้พอ เอ้ยมันก็สวยเหมือนกันอันนี้อ่ะ นี่มันเรียกว่าการป้องกันครับทุกคนมันเรียกว่าการป้องกัน ไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกคนซีเรียสซีเรียส แล้วเราก็จะทำการวางบล็อกทองครับทุกคน ไว้ข้างๆวางข้างๆที่ฝั่งนี้เท่านั้น คือผมไม่รวย ไม่รวยเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็จะวางบล็อกอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลง อย่างนี้ แล้วเราก็ทำอีกชั้นหนึ่ง เพื่อความแน่นหนา แบบผมคือบอกเลยว่า มันเยอะมากและมันโหดมากครับทุกคน อย่าโอ้หมดแล้วหมดแล้ว เอาบล็อกทองมาอีก เดี๋ยวผมจะเอามาแกะสลักชื่อผม ดี ดีแล้วก็อีกอันนึง เอาฝั่งนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อีกข้างหนึ่งก็ อย่างนี้อ๋อซี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วผมก็จะทำการเสริมสร้างด้านในนี้เป็นการฉลอง ฉลองอะไร <laughs> แล้วเรายังนั้นเราก็จะเอาไฟนีออนนะครับคนมา ติดไว้ตรงนี้ เราก็จะทำการวางตรงนี้ แล้วก็เปิบ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับคน แล้วเราก็จะมาทาสีเหลือง นี่เหลืองใช่ไหมครับทุกคน โอเคมองเห็นชัดแจ๋วมากเลยครับทุกคน <laughs> โอ้มีเพื่อนเข้ามาทีมผมด้วยครับทุกคน ผมเอาเจ็คแพดมาขี่แล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะทำการวางอะไรดี เราจะทำการวางผู้สีแดงดีกว่าครับทุกคน อะไร อะไรของนาย นายพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจภาษานาย S S ไป โอเคเราหรือว่าเราช่างมันแล้วกันครับทุกคน เอ้ผมก็จะวางประตูมิติ แล้วก็เอาเรืออีกลำหนึ่งมาวาง เอามาสร้างเรือตรงนี้ครับทุกคน สร้างเรืออีกลำหนึ่ง สร้างเรืออีกลำหนึ่ง ปึ๊บ คราวนี้คือสร้างแบบยาวๆเลยนะทุกคนแบบ นี้แบบนี้ครับทุกคนแบบนี้ โอ้ยังไม่พออีกเหรอ นี่มันไม่พอสำหรับเขานะครับทุกคน เราเป็นคนรวยอยู่แล้ว เราก็ทำการวางไม่เหมือนกัน วางให้มันเขียบอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้น เป็นการป้องกันส่วนหนึ่งนะครับทุกคน แล้วผมก็จะวางอันนี้ครับทุกคน นี่เดี๋ยวทำอย่างนี้ก่อน ต้องทำเป็น อ้อเพื่อนอย่ากระโดด ปึ๊บ สองอย่างอย่างนี้แล้วผมก็จะทำอย่างนี้ครับทุกคน เอาหาก่อนครับทุกคนหาไม่นี่นี่เจอแล้ว ปึ๊บยิงข้างๆไม่โดน nice ยิงกันด้านล่าง ยิงด้านล่าง ตึง แล้วผมก็จะทำการนะทุกคนวาง เก้าอี้ โอเคครับแล้วผมก็จะทำการไปนั่งนะ นี่เรืออ๋ออ๋ออ๋อนายเริ่มเลยเหรอเพื่อน ดึง ดึง โอ้โอ้ นี่ <laughs> คือแบบผมบอกเลยนะเป็นทฤษฎีใหม่ล้ำสุดยอดเลยนะทุกคน คือเราจะให้อันด้านหน้าเนี่ยคนมา คือมาปกปักรักษาเราตรงนี้นะ เออ เอ๊ะเรื่องคนก็จะมีบางคนว่า อ้าวแล้วเอาอันนี้มาทำไม ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> นี่ แต่มันถนักจารึก TK แล้ว แต่ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ผมบอกเลยนะครับทุกคน เป็นการนำฉลาดมาก เนื่องจากเราเนี่ย จะใช้วิธีคิดค้น มาจากนิวอาร์มสตรอง แล้วก็ไอน์สไตน์ครับ ผสมผสานกันครับ ไม่ใช่หรอ อาร์มสตรอง แล้วผมก็ให้ไอเซอร์แซกนิวตัน พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย เซอร์ไอแซคนิวตันครับ เป็นคนประดิษฐ์อันนี้นะครับทุกคน แล้วก็กาลิเลโอนะครับทุกคนเป็นคนที่สร้าง อันนี้ขึ้นมาครับ ประตูวาร์ปครับทุกคน เป็นไง แล้วก็เป็นไง ผมบอกเลย เท่มาก กระจกอันนี้มันทำอะไร เอามาป้องกันตัวเองนะครับทุกคน นี่ ผมตอบ ถามเองตอบเองเป็นไงทุกคน <laughs> ถามเองตอบเอง <laughs> โอ้ยถามเองตอบเอง นี่ ผมบอกเลย ทางเราเนี่ย ไม่มีวันเจ็บแน่นอน เพราะว่าเราอยู่ด้านหลังนะทุกคน แน่เป็นไง ผมว่าผมจะเก็บตังค์ซื้ออันนั้นอ่ะ เจ็ตแพ็ค แล้วผมก็จะมา แต่ไม่ใช่สิ เจ็ตสีแดง ใช่ ผมจะมาฝึกอันนั้นนะทุกคนแบบขับขี่ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะขับยากน่าดู แค่นั้นแหละครับ น่าขับยากน่าดู โอเค เราอาจจะเงียบๆไปหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วเนาะ แล้วก็รอต่อไป มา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  บาบาบา จูบ้า เออเตี้ย ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่ตรงที่มันอันนั้น แต่ ยังไม่มีใครสามารถทำลายอักษร TK ได้ นี่ผมกระโดดออกโชว์เลย เอาไหม เออ เฮ้ย กระโดดออกโชว์ เฮ้ย ฮึดซ่า ฮึดซ่า เป็นไง ผมกระโดดออกโชว์เลย แต่ผมบอกเลยว่า นั่งดีที่สุดแล้ว ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้แล้วทุกคน คือแทนที่จะเอาอันนี้เนี่ยไปอยู่ด้านหลังอันนี้ใช่ไหมทุกคน แต่กับอันนี้เนี่ย มันมาอยู่ตรงด้านหลังแทนผมอย่างงงเลย <laughs> เอามาทำไม เอามาทำไม อย่างนี้ เอามาทำไม ไม่งั้นยิ่งไม่ดี โอ้ยพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ผมมันไม่เป็นตามที่ผมคิดเลยทุกคน ตอนแรกใช่ไหม ผมจะกล่าวว่าผมจะเอาไอ้ที่ผมนั่งเนี่ยมันไปอยู่ด้านหลัง เป็นการแบบสร้างคลิปแหวกแนวหน่อย ถึงแม้ว่าโอ้โหทำไมไม่สร้างด้านหลังเหรอ ขี้เกียจครับ ไม่อยากสร้างด้านหลัง ผมเลยคิดแบบจะเป็นแบบคล้ายๆเจ็ตสกีอะทุกคน แล้วก็มี banana boat อยู่ด้านหลัง <laughs> ผมพูดอะไรของผมเนี่ย โอ้ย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 เจ็บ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 หลาย เจ็บหลาย อ๋อ จะตายแล้วเพื่อน ใครจะตายแล้ว โอ้ย อุ้ย เอาเพื่อนตาย เอาผมก็ตายตามสิครับ รออะไร ไม่ตายเฉยเลย ตายแล้วล่ะ ผมว่าจังหวะนี้มันต้องตายแล้วล่ะทุกคน โอ้ โอ้ย และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับ easy เดี๋ยวผมจะหมุนสุ่มหนึ่งครั้งให้ดู เฮ้ย ระดับผมแล้วเนี่ย ผมจะสุ่มอันนี้ นี่ <laughs> สุ่มทำไม ได้บล็อกมา15บล็อก ว้าว very nice nice GG เอามาอีก7บล็อก แล้วไงต่อ ได้เสามาอีก2บล็อก เอามาทำไมไม่รู้เหมือนกัน ได้โคมไฟมาอีก2บล็อกนะ ได้เสามาอีก1บล็อก เอ้ย มันเป็นบล็อกหรือเป็นเสา เอ้ย ผมได้เก้าอี้มา โอเค เก้าอี้ผมชอบ เอามาเลย วูบได้ jetpack ตอนนี้คือผมมี jetpack 10อันแล้ว ผมก็ได้ชื่อป้ายชื่อมาอีก1นะครับคน ก็ได้เสามาอีกอันหนึ่ง ได้เยอะจังเนี่ย ได้สวิตช์มาอีกอันหนึ่งนะครับทุกคน หมดแล้ว ก็เป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือบลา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 หรือถ้าใครอยากติดตามช่องผมอีกเดี๋ยวก็สามารถเข้ามาติดตามที่ช่อง TK ยอดชิมได้เลยนะครับ เป็นไง ฉากหลังผม เฮ้ย ฉากหลังดีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย เอาไปตัดต่อ เอาไปตัดต่อ เอาไปตัดต่อทุกคน เอาไปตัดต่อ เดี๋ยวเราให้มันเล็กๆก่อน ใครก็ได้เอาไปตัดต่อให้ผมดี นี่มาตัดต่อนี่ชาเขียวชาเขียวชาเขียว โอ้ nice เดี๋ยวผมเอาเก็บของนี่ก่อนเอาเก็บของเอามาเก็บของ คือเก็บไว้เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ที่สำคัญนะเห็นหน้ายิ้มอย่างนี้ผมบอกเลยนะ ผมยิ้มไปตลอดเวลาว่ามันเป็นเกม Roblox นะครับ มันเลยเป็นหน้ายิ้มให้ผม ผมไม่มีแค่หน้านี้หน้าเดียวทุกคน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน เฮ้ยลาก่อนถูกแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ